สะพานเหล็ก สะพานเหล็กเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก นะ ช่วงนี้อาทิตย์ที่แล้วก็มาอาทิตย์นี้ก็มานะครับผม จริงๆแล้วอยาก มีเนาะจริงๆวันนี้จะไม่มาแต่คือว่ามีน้องเขาบอกว่ามันมีของที่เฮียอยากได้เฮียก็เลยมานะ เหมาแม่งเลยคือ Action Base ไคโกะแหละนะเฮียมีอยู่แล้วสองอันแต่คือว่า มันไม่มีขายเฮียจะซื้อเก็บไว้ใช้สำหรับงานประกวดอะไรเงี้ยนะรายละเอียดมันดี ซื้อไว้ก่อนเว้ย วันนี้ก็เข้ามาที่สะพานเหล็กวันเสาร์นะ นี่ ไปครับ วนมาตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง นะ เดินเดินเดิน วนมา แวบ โอ้โห นี่ ร้านโอ้โหทอย นี่ ร้านกล่องจุ่ม จะเป็นร้านกล่องจุ่มแล้วเนี่ยร้านเนี้ย จะเป็นร้านกล่องจุ่มแล้ว
ยัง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 
อือหือ
อย่างอื่นก็ยังมีเยอะแยะ
นี่ ขายดีขายดี เฮ้ย ออกมาจากร้านพี่ท็อปแล้วเดินต่อครับผมตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะไป let's go นะพาทุกคนมาดู นะเมกาพลาซ่าคนพอมีนะวันนี้พอมีนะไปร้านนี้ดีกว่าไปร้าน นี่ร้านนี้ มีร้านกันดั้มนี่มีร้านขายเกมนะมาเปิดใหม่ แล้วก็ร้านมิวทอยดูดิ มิวทอย ขายดีนะ ร้านมิวทอย ร้านมิวทอยโอ้คนเยอะคนเยอะคนเยอะ นะ นี่นี่ นะเฮียพามาแบบไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เฮียมาซื้อ เบสนะแต่พามาเดินเล่นไม่ได้อยากอัปเดตเพราะอาทิตย์ที่แล้วก็มาอัปเดตแล้วทีหนึ่งนะ Let's go ไปชั้นสองกันดีกว่าแต่ก็ไปดูร้านดีทอยมีอะไรขายนะตอนนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งกำลังขึ้นไปชั้นสองครับนี่พอมีคนนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ นี่นี่ บรรยากาศนะครับผม ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสองก็พอมีคนนะนะแต่ดูว่าร้านกันดั้มมีอะไรอัปเดตไปดูที่ร้านดีทอยดีกว่านะครับผม นี่ครับวนมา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 ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะนี่มีร้านขายของเล่นแบบนี้ ร้านกล่องจุ่มนะฮะแบบนี้ อ่าแล้วก็นี่ครับผม นี่ นี่ครับร้านดีทอยเราไปดูร้านดีทอยดีกว่า มีอะไรนะ นี่นี่ ดื้อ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 
เฮ้ย
มีอะไรออกใหม่ฮะ
สวัสดีครับ ของใหม่เหลือแค่นี้
อะไรอ่ะ
อย่าหมดไปหนึ่งอย่าง สามสิบ เอ็ม เอส เอสดี World Hero สองตัว
อ่าฮะ
แล้วก็
อ่า
ไอเทมที่จะออกครั้งเดียวแฟนแลนด์
อะไรอ่ะ คือมันคืออะไร
อันนี้อันนี้คุณ หูสีเหลืองเหมือนเสื้อคุณเลย
นั่นแน่มันถูกโฉลกไหม <laughs> หนึ่งต่อสามสิบห้าแซนแลนด์
แหมถูกโฉลกกัน <laughs> มันเป็นการ์ตูนใช่เป็นการ์ตูนของอาจารย์โทริยามะอากิระที่เขียนดราก้อนบอลไง
เออดูแล้วดีไซน์มันเหมือนกันเลยนะ
ใช่ ก็ช่วงนี้คุณเน้น up skill มันก็เหมาะให้คุณไป
อ่า
up skill เล่น
เช่น
เช่น detail เนี่ยมันดีอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่ตัวละครต้อง
อ่า
paint เองปะ ซื้อไปฝึก skill
แน่
up ระดับเลเวลตัวเอง
ยัดยัดเยียดเลยยัดเยียดนะฮะ
เฮ้ยแต่ว่าควรเก็บนะ
อ่า
ดีดีดีสวย
อาจจะไม่มีรี
เดี๋ยวจะเหมือนมอเตอร์ไซค์บูมาแต่มอเตอร์ไซค์บู
เออทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหม
เดี๋ยวเดือนเมษามาแล้ว เตรียมตัวแย่งกันเลยพวกมอเตอร์ไซค์เบมาพอร์ตเบกีต้า
อ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋อโอเค
นะ
เดี๋ยวเดินมา
เหลือแค่นี้ใช่
มีอะไรอัปเดตมั้ยแถวนี้
แถวนี้เหรอ ไม่ค่อยมีเลย
นี่เซต้ามีขายตลอดเลยนะ
เดี๋ยวก็หมดแล้วหมดนี้ก็ไม่มีแล้ว หมดนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี
นี่ โชคดีฮะ
<laughs>
ก็คือยาวๆไปสักสามปีฮะ
เออสักสามปีเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ ให้อยากๆเลย
อ่า อ่า
อ่า ซื้อได้ซื้อนะ
ได้ซื้อนี่
ใช่ครับ
นี่ไวเบด
ไว้เบสอันนี้หายากแล้ว
หายากแล้ว
นี่คนไม่ต้องบ้าคนมากบ้าน
ไอ้กล่องอาทิตย์ที่แล้วไปแล้วเหรอ
อะไรเอ่ย
ไอ้ยานอะไรบาบาทอสเลยอ่ะ
วาบาทอยยังเหลือแต่ว่าวิงตัวใหญ่ไปแล้ว
อ่า
เริ่มหมดแล้ว ใช่
ไปเดินเล่นก่อนครับผมนี่ นี่ นี่ โอ้โหพอมีคนนะเมกะพลาซ่าเฮียขึ้นไปชั้นนี่ดีกว่า ชั้นสามชั้นสี่จะไปดูไอ้ตัว แอคชั่นเบดไกโกะนะถ้ามีเหมาหมด บอกเลย นะใครเจอซื้อได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เฮียมาชี้เป้าก่อนละกันถ้าเกิดสมมติว่าเฮียจะให้เขาเอานำเอาเอาเข้ามาอีกเพราะว่า ก็คิดว่าทุกคนอยากได้แต่คือเฮียขอซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วกันไม่ว่ากันนะครับผมไป นี่ครับนี่ร้านครับคอนเนอร์นะร้านขายกันดั้มนะครับผมนี่ครับผม มีของขายนี่มีอุปกรณ์สีขาย นี่ครับ นี่เออซื้ออันนี้ดีกว่า นี่อันนี้บางทีแบบเวลาจะหาหาไม่มีนะ ไอตัวนี้ครับผมเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอานะวนมาก็มีร้านขายกันดั้ม อีกนะครับผมนี่ร้านนี้ นะฮะอ่ะวนไปฝั่งนี้ นะมีร้านขายกันดั้มร้านขายโมเดลนี่มอไซค์นะร้านขายเลโก้เด็กๆนะ ร้านขายบีบีกันอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ คนเยอะ คนเยอะ ของเยอะ นะครับ นี่ นี่ อันนี้คือชั้นสาม นะ ชั้นสามเฮียขึ้นไปชั้นสี่เลย ชั้นสี่ร้านที่เฮียต้องการไปก็เป็นร้านซอกซอกนั่นน่ะ คือที่มันเป็นร้าน ขายพวกของจีนล้วนๆเลยอะนะ เคยพาไปหลายรอบ แต่คือว่า เอ่อ บิวแนะนำไปว่า เฮ้ย มีไกโกะว่ะพี่ และราคาไม่แพง ถูกกว่าที่เฮียได้มานะ เฮียก็เลยมาจัด นะ ไป อยู่ไหนวะ ไปทางไหนวะเนี่ย อ่ะ ไปครับผม ฝั่งนี้ นี่ นะ ร้านขายของเล่น เด็กๆ เนี่ย อย่างเงี้ยมี อย่างนี้มี นะครับผม อย่างนี้มี นี่ นี่ นะ โอ้โห เหมือนมีร้านจัดใหม่นะ นี่ ขายของเล่นเล็กๆน้อยๆ นะ นี่ ประมาณนี้ นี่ไง ร้านที่เฮียอยากได้ อยู่ตรงนี้นะครับผม โซนบันไดเดี่ยว บันไดเดี่ยวมาตรงนี้ เสร็จปุ๊บ แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ ข้างตรง ร้านไอเลโก้อะนะ เฮียเดินมา นะ มาดูดีกว่า นี่ นี่ที่ชนมาเจอร้านเนี่ย ที่เป็นแบบนี้ นะฮะ นี่ ครับผม นี่ อ่ะ มาดูครับ นี่ นี่ นี่
ครับ
นี
ครับอัน่นี้คุณอ่าฐานิกาใช่ไหมครับ
นี่เฮียมาดูก่อนสิ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
อ๋อโอเคอ่าอันนี้มีมัดจำตัวเอ่อโซโลมอนอ่าตัว
นี่ จะมี นี่
จี บี สี่สองมาก่อนใช่ไหมครับ
เจอแล้ว
อ่าพอดีของเข้าแล้วนะครับผมอันนี้
นี่
นะครับอ่าอ่าถ้าสมมติว่าไม่ทราบยอดไงก็ทักแชท
นี่ นี่ มีโซโลมอนด้วย นะ เพียบเลย นี่ครับ เจอแล้วหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง นี่ครับ เพียบเลย นี่ นี่ระหว่างนี้เฮียมาดูนี่ โอ้โห มีหลายเบอร์ สว่านมีหลายเบอร์ นี่เอาไว้เจาะนะครับผม ใช้ได้จริงๆแล้วอันเนี้ยใช้ยังไงก็ได้นะ นี่เฮียก็ได้เทมเพลตอันนี้ไป จริงๆมันได้ใช้นะ แล้วก็ดอกสว่าน ดอกสว่านยังไงก็ได้ จริงๆแล้ว เพราะว่าไปดูก็อดแฮนมาแม่งแพงชิบหายนะ ไม่จำเป็นนะ อันนี้ได้ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็ มาซื้อได้ที่ร้านชั้นสี่ตรงนี้นะครับผมนะนี่ครับอุปกรณ์เยอะแยะอ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขอตัวจ่ายตังค์แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเฮียได้อะไรมาวันนี้เพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะนี่นี่นี่อันนี้นี่นี่อันนี้เป็นของ นี่อีกยี่ห้อหนึ่งนะมันก็เป็นแบบนี้น่าจะมีขายทั่วไปนะแล้วก็มีของไกโกะ ไกโกะมันไม่ได้มีโชว์มั้ง นะ นี่สวยๆนะแต่เฮียชอบของไกโกะมากกว่า อ่าประมาณนี้นะร้านอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะโอเคนี่มาอัปเดตโมจีร้านนี้ก็มีเยอะนะเนี่ยดูดิ นี่ นี่ นี่มีซากุ มีนี่เบดคิงนะจริงๆแล้วอ่ะร้านเนี้ยถ้าเกิดแบบร้านอื่นอ่ะหาของไม่มีแล้วร้านเนี้ยจะยังมีอยู่นะอย่างเช่นโซโลมอนเนี่ยเห็นปะ โซโลมอนเนี่ยยังมีอยู่เลยนะ ราคาก็ ตามสภาพนะหาของไม่มีแล้วนะครับผมแล้วก็ เอ็ม จี เอส ดี พวกอะไรเงี้ยนะของจีนนะแล้วก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวเก่าๆอะไรหาไม่ได้มาดูที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผม มีเยอะมากนะเห็นไหมนี่ นี่ เนี่ยนี่ประมาณนี้นี่กล่องเล็กๆพวกไฮเกรดพวกอะไรเงี้ยมีนะอ่ะจ่ายตังก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ออฟฟิศครับผมเดี๋ยวพาไปเดินเล่นอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับละนะบ๊ายบาย
A few moments later.
เรียบร้อย ได้ไกโกะมา ห้ากล่อง นะ บอกเลยว่าสะใจไปเลยซื้อเก็บยาวๆนะเดี๋ยวไปแบ่งพี่นุด้วยนะครับผมใครอยากได้มาร้านนี้ได้เลยนะมีขายโฟโต้เอทพวกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบของแปลกๆอ่ะ เอาไว้สำหรับ modify อ่ะ บอกเลยเยอะมาก นะครับอ่ะ เฮียไปดีกว่าอันนี้อยู่ชั้นสี่ นะ นี่ร้านโมจีนมีเยอะแยะถ้าอยู่ดูดูยูนิคอร์นอันนี้ดิ เท่นะ นะ ประมาณนี้นะนี่มาร้าน เอ่อ เอฟ เอ็ม Toy นะ มีของเพียบนะอ่ะ พาทุกคนไปเดินเล่นนะครับชั้นบนชั้นห้าชั้นหกนะอ่ะพาไปดูชั้นห้าชั้นหกหน่อยมันมันมีมีมีร้าน บันไดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะร้านเอ่อ ร้านของดีมทอยเออ <laughs> ลืมชื่อไม่รู้ว่ามีอะไรลดราคาหรือเปล่านะแอบไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้างเฮียมาแค่นี้ครับ มาซื้อไกโกะนี่ บอกเลยโคตรเดือดนะได้มาห้ากล่องนะหมดดากเลยหลายพันเลยนะครับผมแต่คือซื้อเก็บไว้ ดีกว่าอยากได้แล้วไม่มีนะครับผมขอบคุณน้องบิวมากที่ชี้เป้าเฮียนะเฮียมาบ่อยก็ยังไม่เห็นเลยนะนี่ปะ let's go นี่ชั้นห้า ประมาณนี้ นะครับมีร้านขายกล้องร้านขายอะไรเนี่ยฮะ มีเยอะเลยนะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เฮียจะไปคลองถมหรือเปล่านะอาจจะนะไม่รู้กี่มาหาหรือเปล่านะนี่ครับ โอ้ เดินลงอีกแล้วครับ บันไดเลื่อนมันต้องเสียตลอดนะไม่อันใดก็อันหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่ชั้น หกนะนี่ นะโซนกล่องจุ่มนะ เพียบเลย นี่ครับนี่ มี ร้านดีมทอยมีอะไรขาย มีอะไรอัปเดตนะฮะ นะสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ฮะนี่มีกล่องนี่ นี่มีของลดราคา เยอะมากเลยนะครับผมมาดูกันละกันนะครับนี่มีแมลงแมลงอะไรอย่างงี้ด้วย นะ นี่ ลดราคาลดราคา ลดราคาเยอะมากอยู่ที่ชั้นหกนะครับ เมกะพลาซ่านะร้านดีมทอยลดราคาเป็น outlet ของเขาเลยนะครับใครอยากได้อะไรก็มาดูได้นะที่เป็นของบันไดอะไรพวกเนี้ยนะครับผมแล้วก็ชั้นหกนะ อ่ะเฮีย ไปดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไปเอ่อสะพานเอเขาเรียกอะไรคลองถมหรือเปล่านะถ้าไปก็เจอที่คลองถมถ้าไม่ไปก็เจอที่ออฟฟิศนะจ๊ะวันนี้ วู่วาม แต่วันแต่ก็จบเร็วๆจะได้รีบกลับไม่ได้เสียตังค์เพิ่มนะนี่บรรยากาศ โซนชั้นหกนะครับผมร้านกล่องจุ่มนะไป bye bye สวัสดีครับ
Two hours later.
กลับมาแล้ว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 ได้อะไรบ้างนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคือจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้ร้านเนี้ยแม่งมีของแปลกๆเยอะสำหรับคนที่ชอบ modify หรือทำสีนะ นี่สว่าน นะเฮียก็ซื้อมาตั้งแต่ดอกเล็กๆจนถึงใหญ่ๆเนี่ยประมาณสองร้อยเนี่ยสองร้อยห้าสิบเองนะคือก็เข้าใจแหละแต่คือว่าอันเนี้ยเฮียว่ามันมันเจาะนิดๆหน่อยๆอ่ะคือมันไม่ได้อะไรมากแล้วก็ได้พวก photo etch มาเนี่ยอย่างเงี้ย เอาไปใช้สำหรับรอยจอยรอยกลมๆอะไรเงี้ยเวลาทำสีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปแปะนะแต่คือเราก็ต้องมีดอกที่มันคว้านผึ่งแต่คือว่าเฮียมีแล้วไงนะเนี่ยชุดตรงเนี้ยมันทำแล้วมันเท่ ขึ้นนะแล้วก็มีเพจเพจพวกเนี้ยเอาไว้เอ่อเขียนลายโดยที่เราไม่ต้องมานั่งวัด มันก็จะสะดวกมากนะครับผมเนี่ยเอาไว้แบบทาบ แล้วก็นี่นี่ก็ซื้อมาเนี่ยอันละสองร้อย สามร้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สิ่งที่ นี่ซื้อมานะฮะ ได้มาก็คือนี่ นะหนึ่งกล่อง สองกล่อง สามกล่อง สี่กล่อง ห้ากล่อง วู้วามนะอันเนี้ยมันหาไม่ได้แล้วเฮียก็ต้องซื้อเก็บไว้ถ้าใครอยากได้ไปถามร้านเขาดูนะครับผมก็คิดว่า มันน่าอ่านมันอาจจะหมดแหละแต่คือว่าเห็นเขาน่าจะมีในสต็อกอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยไปถามซื้อได้ดูเพราะว่าจริงๆแล้วเฮียคิดว่ามันมันมันเจ๋งดีอะนะครับอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย นะไกโกะอันนี้นะครับผมนะฮะก็ แต่เฮียบอกให้เขาสั่งมาขายเพิ่มแล้วเฮียคิดว่าอันเนี้ย มันเหมาะสำหรับคนที่อยากเอาไปใช้กันหนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่และรายละเอียดมันดีนะครับดีกว่าที่มันมีอยู่ในท้องตลาดนั่นแหละเพราะว่า คนอาจจะไม่รู้จักเพราะยังไม่มีใครรีวิวเฮียรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันวันนี้วู่วามแค่นี้บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ